Ariyasāvako paṭiccasamuppādaññeva sādhukaṃ yoniso manasikaroti. ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียว ดังนี้ว่า Imasmiṃ sati idaṃ hoti. เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี Imassupādā idaṃ uppajjati. เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป Yadidaṃ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ Avijjā paccayā saṅkhārā. เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย Saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ.
เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ
Viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ. เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป Nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ. เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสฬายตนะ Saḷāyatanapaccayā phasso. เพราะมีสฬายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ Phassapaccayā vedanā. เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา Vedanāpaccayā taṇhā. เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา Taṇhāpaccayā upādānaṃ. เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน Upādānapaccayā bhavo. เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ Bhavapaccayā jāti. เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ
Jātipaccayā
Jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti.
เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho. เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นนั้นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร Saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho.
เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ
Viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho. เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป Nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho.
เพราะมีความดับแห่งนามรูป
จึงมีความดับแห่งสฬายตนะ Saḷāyatananirodhā phassanirodho. เพราะมีความดับแห่งสฬายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ Phassanirodhā vedanānirodho. เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา Vedanānirodhā taṇhānirodho. เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา
Taṇhānirodhā upādānanirodho. เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน Upādānanirodhā
bhavanirodho. เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ Bhavanirodhā jātinirodho. เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ Jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti.
เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้
ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สา
ธุ มหาราชา